ช่วงท้ายนี้ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับงานนี้นะครับท่านผู้ชมใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีกรุงรัตนโกสินทร์เป็นงานที่
น่าไปมากนะใช่
น่าไปมากเอาจริงๆนะ ผมไม่ได้มา พี อาร์ งานนะแต่ว่าคือพอดูรายละเอียดงานแล้วมันมันน่าเสียดายถ้าคนไทยไม่ได้ไปอ่ะ
ถ้าให้ดิฉันเดา เดี๋ยวจบรายการถ้าคุณว่าง คุณต้องพาน้องเฟย์ไปแน่นอน
เนี่ย ถูกต้องที่ผมพูดบอกน่าไปเพราะว่านี่ส่วนตัวเลย
ค่ะ
เห็นแล้วแบบเดี๋ยวต้องไปคุยกับ แฟนหน่อยละ
ค่ะ
ไปบอกแม่แม่แม่ของน้องเอ้ยแม่ของลูก
<chuckles>
เธอต้องไปนะเออต้องฝ่าความร้อนไปสักนิดหนึ่ง
ไปเย็นๆสิคุณมาเออจะไปทำไมเที่ยงๆเพราะเขาก็มีแสงสีเสียงด้วยเออออกสักห้าโมงอะไรอย่างเงี้ย
เอ อใช่ถูก เออ เออนี่นี่นี่
เริ่มต้นเนาะนี่ค่ะ
คือคืองานเนี่ยเขาจัดในหลายจุดครับท่านผู้ชมฮะหลายคนดูข่าวผมเชื่อว่าอาจจะยังงงๆอยู่ว่าถ้าฉันจะไปงานเนี่ยใต้ร่มพระบารมีสองร้อยสี่สิบเอ็ดปีกรุงรัตนโกสินทร์ต้องไปเริ่มต้นอะไรยังไง
ค่ะ เอาง่ายๆจอดรถสนามหลวงก็ได้สตาร์ทตัวเลยอ่ะปุ๊บเขาก็มีรถรับส่ง
โอเค อันนั้น ถูก ใช่
มาส่งประจำจุด
ใช่เอาสนามหลวงก่อนท่านก็ข้ามไปจุดแรก
อ่ะค่ะ ค่ะ
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจะมีเวทีกลางมีการแสดงมีอาหาร
อืม
ที่แบบว่าเก่าแก่แบบนั้นอะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งรัชกาลที่สองไล่เรียงกันมาเลย
ค่ะ ค่ะ
มียี่สิบบูธที่เป็นอาหารโบราณอาหารเก่าแก่แล้วก็จะมีช่วงที่เขาจะเปิดให้ชิมฟรีด้วยหรือ
อันนี้แหละสำคัญไฮไลท์ชิมฟรีแต่ชิมแล้วไม่อิ่มซื้อกลับได้
ใช่ <laughs> ซื้อกลับได้เรียนเชิญเลยนะฮะแล้วก็มีสินค้าซีพอตสินค้าวัฒนธรรมที่เมื่อกี้เรานำมาโชว์บางส่วน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เนี่ยที่เห็นในภาพอันนี้คือจุดแรกพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจุดที่สอง เขาจะมีรถรางพาท่านไปมีรถพาท่านไป
ค่ะ
สวนสันติชัยปราการนี่อันนี้ท่านแต่นี่นี่กลางคืนสวยอย่างนี้นี่
นี่ นี่สวยเห็นไหมคุณดูแค่ไฟสินี่ยังไม่ได้มีแสงสีเสียงขนาดนั้นนะนี่แค่ไฟประดับนะ
เออ อ่ะของจุดนี้จะเป็นนิทรรศการแบบมัลติมีเดียย้ำนิทรรศการแบบมัลติมีเดีย
ค่ะ
ถ้าเป็นที่สวนสันติชัยปราการทั้งนิทรรศการมัลติมีเดียกลางคืนมีไฟอลังการงานสร้างแบบนี้มีเวทีมีการแสดงยาวไปจนถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคม
ค่ะ ค่ะ
นี่ อันนี้สวนสันติชัยปราการ
ไปได้ถึงเจ็ดพฤษภาคมนะคะ
เออ แล้วก็อีกจุดหนึ่งถ้าท่านยังมีเวลาเหลือท่านอยากจะไปดูวิถีของ ของชุมชนหรือว่าชนกลุ่มน้อยที่เขามีการแสดงมีวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ไปที่วัดประยูรวงศาว่าอันนั้นเขาก็จะมีรถบริการเป็นขสมกพาท่านไปนะฮะแล้วก็ยังมีพื้นที่อื่นๆเพราะว่าวัดเยอะนี่ฮะรอบเกาะรัตนโกสินทร์
ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวถึงวัดแล้ว
ใช่
กลับมาส่งที่เดิมนะเขาไม่ได้ปล่อยคุณไว้ที่วัด
ตรงที่เดิม เออท่านก็ลองสอบถามเจ้าหน้าที่ไปตามเส้นทางเลยท่านจะทัวร์เก้าวัดกี่วัดรอบเกาะรัตนโกสินทร์ท่านก็เขามีรถพาท่านไปพาท่านไปแล้วก็สุดท้ายท่านก็มาขึ้นรถที่ท่านจอดไว้ที่สนามหลวงนะฮะ
ค่ะ อ่ะค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถโทรไปที่สายด่วนของวัฒนธรรมได้นะคะที่หนึ่งเจ็ดหกห้าค่ะ
ครับ เอองานก็จัดจนถึงวันที่
อ่า
ยี่สิบห้า เมษายนยกเว้นที่สวนสันติชัยปราการ
ค่ะถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมค่ะ
ลาไปก่อนนะฮะเวลาหมดแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ